โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ไหนตัวที่ ตัวนี้มีไซส์แน่เอาสวิงไหม
สวัสดีครับเราพบกันอีกแล้วนะครับช่องตกปลากะป๋องวันนี้เราจะไป กับเรือส.สุวรรณหงษ์นะครับตอนนี้กันรอพี่บี วันนี้น่าจะออกได้ประมาณ8 โมง แต่มา7 โมงครับ มีผู้ร่วมทริปก็มีพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าปาน สวัสดีครับ วันนี้น้าเอ็กซ์จะพาไปเชือดที่ไหนครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะครับ เดินลุยน้ำขึ้นเรือนะครับ ฝากนะครับเรือส.สุวรรณหงษ์ ถ้าจะออกเรือออกทริป ตามเกาะต่างๆติดต่อได้เลยครับฝั่งอ่าวมะขาม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แปะเพจแปะเบอร์โทรไว้นะครับ แต่มีสวัสดีครับ <laughs> โอวันติน เอาแต่มีครับน้ำแข็ง เนี่ยพี่บีกำลังเดินทางมาแล้วครับ พี่บีสวัสดีครับ นี่มาลองเล่น micro jig ครั้งแรกนะครับเหยื่อ micro jig 10 กรัม
น้ำกี่เม็ด กี่กรัมพี่
10 กรัมครับ
10 ลำครับ
ไมโครจิกของอะไรครับ
เนี่ยจีนครับ
แล้วผมครับ
ครับผม
เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อจีนเหมือนกันครับเหยื่อเพื่อนครับ
แบรนด์ยืมนะ
แบรนด์ยืมครับแบรนด์ที่หายากหน่อยนะครับสั่งต้องสั่งตรง
แบรนด์ยืมส่วนมากมันจะติดกองนะ ต้องดำลงไปเอาให้เพื่อนนั่น ครับใครได้ปลาตัวแรกของลำนี้
อย่างนี้เหรอพี่
ใครได้ตัวแรกหอมแก้มนะผมเมื่อกี้นะ
มัน
ทำยากไหม
ยากพี่
อะไรนะน้อง
นั่นแหละ
อะไรไม่รู้
เขาว่าอะไร ปลาครับผม ไมโครจิก
เก๋า มาแล้วตัวแรกครับประเดิม
มาแล้วครับน้าปอง
สวยเลยครับไมโครจิก 20 15
อันนี้15ครับ
ไม่เนีย
อ๋อพี่มินออมแก้มน้าป๋องก่อนจะได้ตัวเลข
แก้มไหนแก้มล่างแก้มบนอ่ะ
แก้มล่างมีสองแก้มนะ
น้าปองเตียนเนียก็ได้ครับไอ้นี่น้ำมันเชี่ยวไหมไม่รู้น้ำมันเชี่ยวเหรอ
เป็น15 กรัมเหรอพี่
ครับ
มาแล้วครับปลาตัวแรก
สวยแล้วนะ
งาน micro jig ครับ
โอ้ยโอ้ยกินเด็กหน่อยดิ เด็กเก๋าตรงเนี้ย เร็วๆจะปิดรถมาเร็ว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 
หินไหมวะ
น้อยกัน โอ
โอ้
้ ดอกส้ม
โหนู่นเก่าเพิงซะเลย
แล้วก็เปิดหน้าโรคเลยแล้วก็เก็บสาย
นี่ แหลมเลยแหลมเลย
มันเดือยครับผมมันเดือยครับ
มาเลยเหรอ ไม่รู้เลยพี่
อะไรครับอะไร ใส่ไหม วิ่งไหมสู้ไหม
ไม่สู้ แต่ก็ถึงแล้ว
สู้เหรอ
นี่ไง
โอ้โหใส่น้ำหมดเลยนะ
ซิกลิกเลย
กินลูกปลาจริงๆด้วย
ครับผมครับ
ฟังเรื่องไม่ได้ตายนะ
เลยไหม
ไม่ใช่กับพง
ตัวกระสอบ
อุ้ย
สองตัว โอ้ย โอ้ทั้งจิกทั้งหนอน
ทั้งจิกทั้งหนอนครับ
แล้วลากยาวเลย
double double
มันมาติดคอ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ micro jig ตัวนี้มีไซส์แน่เอาสวิงไหม
ไปเตอไปเตอไปเตอ
เอาสวิง ไซส์แน่ตัวนี้
โอ้ย ซิกลาก็มาสิครับ
กัดเหยื่ออะไรครับกัดเหยื่ออะไร
หนอนท่อมิตรปานครับผม โอ้ ไส้สวยครับไส้สวยครับ
micro jig กี่ครั้งครับพี่30
30ครับ
รอเลยรอเลย มาเล่นงานหนูนะครับหน้าเกาะแอล
ปดอ เยอะจริงบัง ที่12ครับพี่
ที่หนึ่ง
อ๋อ นึกว่าที่12อืม bluefin bluefin อี bluefin อีกแล้วเฮ้ย ลอยจริงนะป๋องนี่ ปลาเกมไปเว้ย เราได้แต่ลูกตัดเออ
ก็มาดีครับ
เฮ้ย
มาแล้วครับงานหนูครับผม งานหนูของนายเอกนะครับ เป็นไงไทยเรือโดน
โอ้ยสองตัวเบลเลอร์เลยโอ้3 4
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห หกตาครับ
ตาเลยครับ
โอ้ ไหนพี่ไหน ตามไหน โอ้ปลาพวงปลาพวง กี่ตัวพี่กี่ตัว
5 ตัวครับ
โอ้5 ตัว
เป็นตาเดียวครับ
เดี๋ยวจะตรงกลางเนี่ยนะจะโยนหมอ ทำไมคนตรงนั้นแปลกๆจังวะ
กันต่อ
จับไว้ด้วยนะเสียว
โอ้ย
สายใหญ่ ทำไมเถียงอย่างนี้ว่าเถียงมันปลาขี้เหม็นเลย ประมง
โอ้ย
เราหามาก็อยู่ตรงนี้นี่เอง เจอแล้วครับ
เจออะไรครับ
นี่ครับกินเบ็ดเปล่า เมียลูกเบิร์นแล้วครับตอนนี้
เยอะแล้วครับผม
มิตรพานครับผม
มีเตอร์ปานอีกแล้วนะครับผม โอ้ย
ประมง โอ้ย
โอ้ย ได้มงอีกแล้วครับ
สองแล้ว ดูแล้วปลามง เป็นไงครับเป็นไง
สายเรือปลามงกลางลำอ่ะ
สายจิกเป็นไงครับ มันของแน่นอนผมว่า
สวิงไหมนะสวิงไหม อะไรอ่ะ
ขอเพลิง
โอ้ยเกาเพลิง มินิมอล้
โอ ย
ไอ้ลูกเกาเพลิงว่าเลยสีออกคล้ายๆสี
ขอเปลือกครับขอเปลือก
สบายสบายเลย
ปกป้องฟันและเหงือกจากการติดเชื้อนะคะ
ถ้าได้ขนาดเรือนี่แจ่มเลยนี่
สารที่ช่วยต้านแบคทีเรียในไวน์แดง
จะมัดไหมล่ะมัดก่อนก็ได้ไม่รู้ทุ่นใครชั่วคราวไปก่อน
จะช่วยหยุดยั้งการเพิ่มขึ้นของแบคทีเรียบางชนิดในช่องปาก
มันไม่มีใครเผื่อ ไม่มีใครมัดเลย
ซึ่งสามารถนำไปสู่การเกิดฟันผุ
มัดชั่วคราวไปก่อนแต่หินทั้งนั้นอยู่ท้องเรือ
และโรคฟันพังได้นะคะโดยที่ดื่มไวน์แดงสัปดาห์ละประมาณ 2 ถึง
ยอดทั้งนั้นเลย นี่เหยียบอยู่นี่
3 แก้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อที่3ว่าทำไมเราจึงควรดื่มไวน์แดงกัน
นี่เชือก
มาถึงเหตุผลข้อที่4ค่ะ เหตุผลข้อที่4บอกว่าเจ้าไวน์แดง
นี่ก็ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ ทั้งเคโร micro jig หนู
ไหนผลงานหนูวะพี่
รวมกันหมดเลยครับ
ผลงานหนูตัวไหน
ผลงานหนูก็คือ มี bluefin 2ตัวเสียดใหญ่1ตัว
แล้วนี่ผลงานอะไร
แล้วผลงานเคโรมิตรปานนะครับ ไงก็ขอบคุณพี่เอ็กซ์ด้วยนะครับพี่วันนี้มาร่วมสนุกกันนะครับ
ครับผมครับ
ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่
ได้ครับ
ครับผมและปาก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทริปนี้ แล้วก็
สาธุครับ
ทริปหน้าก็เจอกันใหม่
ครับผม
ครับผมวันที่12เราน่าเดินออกเดินทางอีกรอบนึง
สาธุครับ
โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องตกปลากะป๋องนะครับ โอเคลาไปก่อนครับเมียโทรตามนะครับ